สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้มิสโมพาท่านผู้ชมมาสำรวจป่าค่ะ เพราะว่ามิสโมมาหาส่องเบิ่งเกาลัดค่ะ อยู่ฝรั่งเศสเอิ้นว่าบักชาเต็นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ เกาลัดกำลังหน่วยค่ะ คือว่าตอนนี้ขณะนี้เขาคิดว่าเขาน่าจะใส่เม็ดแล้วจ้ะ อันนี้หน่วยใหญ่จ้ะท่านผู้ชมจ้ะ เบิ่งเด้อ มิสโมมาสำรวจเบิ่ง เดี๋ยวมิสโมจับให้เบิ่งนะจ้ะว่ามันหนามมันแข็งไปนะจ้ะ โอเค หนามเขายังนิ่มอยู่จ้ะ จับได้ โอเค มือของมิสโมกะมือคนครัวเนาะค่ะเนาะ คนทำอาหาร <laughs> มือปิดพลาสเตอร์ค่ะ เกิดอุบัติเหตุนะจ๊ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อยู่นี่หลายหลายค่ะท่านผู้ชมจ๋า เบิ่งต้นเกาลัด เต็มเลยค่ะ ต้นนี้มิสโมเข้ามาในป่าเกาลัดค่ะ อันนั้นก็มีตั้งแต่เกาลัดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อ หน่วยเต็มเลยค่ะ ดกเต็มเลย บ้านเฮาแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คึดฮอดไทยแลนด์เฮาค่ะ อยากให้ไทยแลนด์เฮามีแบบนี้เนาะจ้าเนาะ สิได้เก็บกินเก็บขั่วกิน มีวิตามินเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง อุ้ย สวยมากเลยค่ะ ช่อนี้ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สิหล่นร่วงนะจ้า แต่ว่าช่วงนี้ยังเก็บบ่ทันได้ เพราะว่าเขายังน้อยอยู่ เขาบ่ทันได้ใส่เม็ดจ้ะ หรือว่าเริ่มใส่เม็ดแล้วนะ ประมาณนี้แหละค่ะ เบิ่งนะจ้ะ มื้อนี้มิสโมมาในป่าค่ะ มาสำรวจป่า นี่คือเป็นป่าต้นเกาลัดหมดเลยค่ะ บักชาเต็นจ้ะ ฝรั่งเศสเอิ้น มิสโมเอาไป ถ้าเกิดมันหล่นมันร่วงนะจ๊ะ มิสโมมาเก็บ พอมิสโมมาเก็บ มิสโมก็สิกระเทาะเปลือกจ้ะ ตอนมิสโมนี่กระเทาะสดๆเลยเนาะค่ะเนาะ ดึงเปลือก เอาเปลือกเขาออกสดๆ พอเอาเปลือกเขาออกสดๆแล้ว มิสโมก็เอามาต้มน้ำตาลค่ะ เฮ็ดเป็นคือจั่งถั่วแดงไหมค่ะ ถั่วต้มน้ำตาลไหม มิสโมเอา แล้วก็ส่วนหนึ่งมิสโมก็เอามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เอามาผัด มิสโมเอามาผัดคล้ายๆกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไหมจ้า แต่ว่ามิสโมใส่เกาลัดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ค่ะ แซ่บๆ หวานๆ ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ารสชาติของเกาลัดอีกอย่างหนึ่งมันก็คล้ายๆกับมันญี่ปุ่นเฮาไหมจ้า มันแก้วแดงของเฮาไหม ภาคอีสานบ้านมิสโมเอิ้นมันแก้วแดงเนาะจ้า มันญี่ปุ่น รสชาติเขาสิหวานคล้ายๆกันค่ะ สวยๆ ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เกาลัด คือต้นหมอง คือนั่น คือหน่วยบักเงาะบ่จ้า สวยมากเลยจ้า จักหน่อยเขาก็สิหล่นร่วงลงมาจ้า มิสโมคิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งนี่แหละจ้า ช่วงนั้นก็สิเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ออกมาเก็บเห็ดพร้อมค่ะ ป่านี่มีเห็ดนะคะ เห็ดเซฟ เห็ดเซฟใหญ่ แล้วก็เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดที่มีราคาเนี่ยจ้า แล้วมิสโมสิพาสำรวจไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้า ชีวิตของมิสโม มิสโมอยู่บ้านนอกค่ะ อยู่เขต 44 ทิศตะวันตกของประเทศฝรั่งเศสจ้า อันนี้สิเป็นป่าเห็ดค่ะ เห็ดนี่สิบ่ค่อยเกิดนะคะ เห็ดเซฟ อยู่จุดนี้ แต่ว่าอีกอยู่จุดหนึ่งอาจสิเป็นเห็ดเซฟ อยู่จุดนี้สิเป็นเห็ดเหลืองค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าเกาลัดค่ะ อันนี้เป็นสวนเลยจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เขาก็สิหล่นร่วงลงมาทุกปีเนาะจ้ะ มิสโมก็มาเก็บเอาคู่ปีค่ะ สวยมากเลยจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่ง นี่นะจ้า เม็ดหน่วยเกาลัด อยู่เมืองจีนเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮากินมาจากเมืองจีนค่ะ เขาก็เขย่าเขย่าเนาะค่ะ เขาแกะเม็ดไปขายให้เฮานะจ้ะ แพงแฮงนะจ้ะ อยู่เมืองไทยมิสโมก็ชอบกินค่ะ มิสโมชอบกินเกาลัดเนาะค่ะ ซื้อเขามาขายอยู่เยาวราชค่ะ เวลามิสโมไปเยาวราช ไปไชน่าทาวน์ มิสโมก็สิซื้อเกาลัดมา กะบ่คันได้สุกจ้ะ เดี๋ยวย่างสำรวจป่าไปกับมิสโมเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆจ้ะ เนี่ยจ้ะ วันหยุดของมิสโมบ่มีหยังหลายค่ะ มิสโมกะบ่ได้เฮ็ดงานค่ะมื้อนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ ก็ย่างเล่นย่างออกกำลังกายค่ะ กับสุนัขของมิสโม สุนัขของมิสโมย่างก่อนค่ะ โอเค ทางย่างก็สิเป็นทางย่างไปจังซี่จ้ะ เข้าโคกเข้าป่าจ้ะ แต่ว่าป่าอยู่ฝรั่งเศสนี่ต้องระมัดระวังนะคะ เวลาเข้าป่า หนึ่ง เฮาต้องมีรองเท้าจ้ะ ย่างป่าเนาะค่ะ รองเท้าที่เหมาะสำหรับย่างป่า แล้วก็สอง ถ้าเกิดท่านผู้ใดแพ้บักเห็บแหมจ้ะ อยู่นี่สิมีเห็บเลยจ้ะ เห็บป่าเกาะ ซึ่งแบบกินเนื้อกินหนังเลยจ้ะ เห็บโตอ้วนๆ ที่มันมีหลายๆ ขานำสุนัขบ้านเฮาแหม นำหมาบ้านเฮาแหมจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ระมัดระวังไว้เด้อจ้ะ ส่วนมาก ตอนแรกมิสโมก็บ่เข้าใจเป็นหยังเห็บคืออยู่ในป่า สามีมิสโมว่าเห็บอะมันสิเกาะอยู่กับใบไม้ค่ะ เพราะอยู่ในป่ามันมีสัตว์ป่าหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิ่งที่ควรที่จะระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูป่าจ้ะ หมูป่าประเทศฝรั่งเศสหมูป่าเยอะมากเลยค่ะ หมูป่าเขาสิอยู่กันเป็นฝูงค่ะ ตรงเขาก็อันตรายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาบ่เฮ็ดหยังเขา เขาก็บ่อันตรายดอก แต่ว่าเฮาไปบุกรุกเขาแหมค่ะ เวลาไปหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ มิสโมก็ย่างไปเรื่อยๆจ้ะ ย่างรอสามี อันนี้ก็เป็นบักเล็บแมวเนาะค่ะเนาะ บักเล็บแมวป่าจ้ะ กินได้นะจ้ะ อยู่นี่เอิ้นบักเงือ แต่อยู่อีกไทบ้านเฮาเอิ้นบักอีหยัง มิสโมก็บ่ฮู้นะจ้ะ เอิ้นสั้นๆว่าบักเล็บแมวเนาะค่ะเนาะ เกิดทุกที่เนาะค่ะ กินได้แซ่บจ้ะ เปรี้ยว ผู้เฒ่าอยู่นี่เขาหลายๆคน เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดอันนั้นไหมจ้ะ เปรี้ยวค่ะ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแยมค่ะ ไปต้ม ใส่น้ำตาลนิดๆ แล้วก็คนให้แตกจ้า แตกแน่บ่แตกแน่ แล้วก็เอาเก็บใส่โหลจ้า เขาก็สิเกาะกันเป็นแยมค่ะ เป็นน้ำตาลแยม เดี๋ยวมิสโมสิพาย่างไปอีก ชมบรรยากาศรอบๆ กับมิสโมนะคะเนาะ เกาลัดทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวมิสโมสิซูมให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ สวยงามค่ะ สวยงาม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มสิตกดินแล้วค่ะ เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้ว เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมิสโมซูมให้เบิ่ง โอเคค่ะ กะกินบ่คันได้จ้ะ บ่คันได้สุก ไป ย่างไปต่อค่ะ ย่างเบิ่งต่อ แต่ต้นนี้หน่วยใหญ่ค่ะ เม็ดใหญ่ คันเม็ดเพิ่นใหญ่ เพิ่นใหญ่อีหลีนะคะ อยู่นี่ เม็ดน้อย เม็ดใหญ่ผสมกันไปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอมิสโมย่างสิกลับบ้านจ้ะ เจอแอปเปิลป่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมจ้า แอปเปิลป่า เบิ่งมิสโมสิเอาไม้ค้อนฟาดเนาะจ้าเนาะ ว่ามันสิร่วงบ่ร่วง คนไทยเฮาเนาะจ้าเนาะ เบิ่งเด้อ บ่ถืกจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวมิสโมสิฟาดใหม่ ว่ามิสโมสิเอามาซิมว่า มันเปรี้ยวหรือหวานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อจ้าท่านผู้ชม เอาใหม่ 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 มิสโมฟาดใหม่เนาะค่ะเนาะ บ่ถืกจ้าท่านผู้ชม เอาใหม่ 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 เอาใหม่อีกรอบนึงนะจ้า ผลไม้ป่าเยอะแยะค่ะ อยู่ประเทศนี้เนาะ ประเทศฝรั่งเศส ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย บ่ได้กินค่ะท่านผู้ชมจ้า ย่างผ่านไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเอาต้นตำๆ นี่จ้า อุ้ย มีฮอยคนเขามาเก็บอยู่จ้าท่านผู้ชม เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อุดมสมบูรณ์มากเลยจ้า อันนี้แอปเปิลป่าค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะจ้าเนาะ ลึกมากเลยจ้า อ๋อ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมจ้า อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ โอ้ เยอะแยะเลยค่ะ เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อ ในสวนเต็มอยู่ เดี๋ยวมิสโมสิขออนุญาตเอามาชิมก่อนจ้ะ แซ่บหรือบ่เนาะจ้ะเนาะ อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า มึงเนาะ มิสโมเก็บมาลูกหนึ่งจ้า มื้อนี้มิสโมบ่ได้เอาถุงมา ต้นนั้นกะดกจ้า ต้นนี้กะดก มิสโมขออนุญาตกลับบ้านจ้า ได้เลยจ้า ได้แอปเปิลป่าเนาะค่ะเนาะ พาหมามาย่างแล้วก็ได้แอปเปิลป่า เดี๋ยวซิมอีกรอบหนึ่งจ้ะ อร่อยมากเลยค่ะ แอปเปิลอันเนี้ย กลับบ้านแล้วจ้ะ กินแอปเปิลแล้วก็ย่างกลับบ้านค่ะท่านผู้ชมจ๋า มีรถยนต์เข้ามาค่ะ มันเป็นที่ย่างเล่นของคนเนาะค่ะเนาะ มันเขียนว่า ซังตองเดเนาะค่ะเนาะ ซังตองเดอืเตเฮจ้ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของมิสโมจ้ะ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ใช้เงินค่ะ แต่ว่าก็ได้แอปเปิลมากินเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มิสโมต้องกราบขอตัวขออนุญาตไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องยูซุยมิสโมด้วยนะคะ เนี่ยจ้า เพื่อนร่วมเดินทางของมิสโมเนาะค่ะเนาะ